สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาต่อ อี พี ที่สองสำหรับการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ จากการตัดข้อนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปอัปเดตกัน ตอนนี้น้องก็มีอายุได้สองเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่ที่โตเต็มที่นะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตต้นเล็กกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะครับที่เรานำมาชำไว้นะครับ จากการตัดนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ อันนี้ก็ได้หลายต้นนะครับ นี่ตอนนี้มันยังขึ้นมาไม่หมดนะครับ อายุก็อยู่ที่ประมาณนะครับสองเดือนนะครับ ก็จะมีบางต้นที่ใหญ่ แล้วก็บางต้นอาจจะเป็นต้นเล็กนะครับ ก็คละไซส์กันไปขึ้นอยู่กับอ่าการเจริญเติบโตนะครับของราก ซึ่งแต่ละต้นจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่คละกันไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าแต่ละต้นเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็ใบของเขาก็จะออกมาคล้ายเสน่ห์จันแดงนะครับ ใบจะเป็นแหลมๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆโกเมนตอนเล็กเนี่ยจะดูยากนะครับ เพราะว่าใบเขาจะมีความคล้ายกับเสน่ห์จันแดงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบางตายังไม่ออกนะครับ แต่ว่ามีรากแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่มันก็ค่อยๆแทงออกมานะครับ อันนี้เขายังไม่ตายนะครับ นี่มันก็จะอยู่ที่ความพร้อมซึ่งจะไม่เท่ากันนะครับ การขยายพันธุ์แบบนี้นะครับ ก็จะได้จำนวนที่เยอะนะครับ จากต้นเดียวเนี่ยเราสามารถแยกออกไปได้เป็นร้อยต้นนะครับ ก็ต้องรอให้เขาขึ้นออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะค่อยๆออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวโฟกัสกันนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นวิธีการทำนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทร์โกเมนแบบการผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดึงขึ้นมาดูสักต้นหนึ่งนะครับ เป็นเคสกรณีตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะดึงต้นนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่เพื่อนๆดูรากของเขานะครับ มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละต้นก็จะไม่เท่ากัน นี่มันก็จะได้จำนวนต้นที่เยอะนะครับ แต่ว่าต้นออกมาเนี่ยจะโตช้ากว่าการตัดนะครับ ข้อที่ติดใบที่มีคลิปวิดีโอในการทำไว้แล้วนะครับ แต่แบบนี้ก็จะได้จำนวนที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าอัตราการโตของต้นเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ยมันอ่าโตเร็วกว่ากันนะครับ แล้วก็เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผ่าหาต้นที่ใหญ่กว่านี้อีกต้นหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเลือกต้นนี้ดูนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับ นี่รากแน่นมากนะครับต้นนี้ โอ้ แบบนี้นี่ย้ายได้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับ จากการทดลองครั้งนี้นะครับ เราก็ดูกันก่อนนะ นี่คือต้นอายุเท่ากันนะครับ สองต้นนี้อายุเท่ากัน ในการผ่าเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าความแตกต่าง ต่างกันตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยว่า มันแตกต่างตรงไหนนะครับ ส่วนแรกนะครับที่ต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของตานะครับ ตาของของกิ่งเนี่ยมันอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงกับตาพอดีนะครับ ซึ่งตรงกับตาพอดีมันจะสามารถที่จะแทงแทงยอดออกมาได้เร็วนะครับ ซึ่งอันนี้จะแตกต่างตรงที่มันไม่มีตานะครับ มันจะไม่มีตุ่มตาที่มันจะอยู่ข้างๆต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีเป็นเหมือนตุ่มที่จะพร้อมแตกนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็จะจะแทงออกมาเหมือนกัน แต่ว่าจะช้ากว่านะครับ จะช้ากว่าเห็นไหม เนื้อของเขาเนี่ยมันไม่เน่าเลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดอยู่มาอย่างเงี้ยคือไม่เน่าเลยนะครับ จุดที่มีตาเนี่ยจะออกเป็นต้นไวกว่านะครับ ซึ่งก็จะทำให้มันโตเร็วกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ระบบรากเห็นไหม อย่างนี้เนี่ยคือสามารถที่จะย้ายไปลงกระถางได้แบบนี้นะครับ นี่ไซส์อย่างนี้ เนาะ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตาของต้นนะครับนี่ ส่วนขนาดชิ้นเป็นปัจจัยที่สำคัญไหมสำคัญนะครับ ขนาดชิ้นเพื่อนๆเห็นไหมความแตกต่างนะครับ ขนาดชิ้นชิ้นนี้จะหนากว่านะครับ ชิ้นนี้จะมีความหนากว่า นี่จะหนากว่าค่อนข้าง สักระดับหนึ่งนะครับ จากอันนี้หนามากเลย แต่ว่าอันนี้คือหน่อยเดียวนะครับ ชิ้นนี้จะบางมากนะครับ เห็นไหมชิ้นชิ้นเล็กนิดเดียวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยในการเก็บอาหารด้วยนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวที่เก็บอาหารที่จะไว้เลี้ยงกับต้นต้นกล้าของเขานะครับ ซึ่งถ้ามันมีปริมาณที่เยอะเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะดีดหน่อออกมาได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับสองเดือนเหมือนกันอุ้ยรากขาดนะครับ แต่ไม่ตายเนาะนี่มันก็แตกออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย คืออายุเท่ากันนะครับ ตอนนี้อายุสองเดือนนะครับสองเดือนจริงๆรากก็เนี่ยเห็นไหมมันแตกมาแบบเนี้ยมันจะช้าหน่อยนะครับสำหรับต้นเล็กๆแล้วก็ปลูกไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวตายนะครับนี่ ไม่เน่าสักต้นเลยนะครับนี่ เห็นไหม แล้วผมแกะให้ดูนะครับ ดูเนื้อเขา เห็นไหมครับเพื่อนๆลองดูเนื้อเขา อ่าเดี๋ยวมันโฟกัส เห็นไหมครับ ยังมีความสดอยู่เลยนะครับ เรื่องของการเน่าเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่ต้องกังวลมากสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ อันนี้คือสองเดือนนะครับนี่ไม่เน่าเลย ผมขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตาหน่อเนี่ยเขาก็จะค่อยๆแทงยอดแทงต้นออกมาทีละนิดนะครับ ก็จะได้จำนวนที่เยอะนะครับ อันนี้ใช้แค่ต้นเดียวนะครับ ใช้ต้นเดียวสำหรับอ่าต้น เสน่ห์จันทร์โกเมน ได้ต้นแม่มาต้นเดียวแล้วก็มาผ่านะครับ ได้หลายต้นเลยนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัดข้อที่ตัดครึ่งใบ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัดตัดข้อครึ่งใบจะเป็นไงนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นพวกที่ตัดข้อครึ่งใบนะครับ เป็นตัดตัดทอนอะที่ติดใบตอนแรกนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมาเงี้ย อันนี้คือใบเก่าเขานะครับ ใบเก่า ใบที่ถูกตัดนะครับ อายุประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆนะครับเซตนี้นะครับก็จะโตเร็วกว่าต้นใหญ่กว่านะครับแต่ปริมาณเนี่ยจะได้น้อยกว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเน้นปริมาณเนี่ยก็ต้องเป็นการตัดแบบชิ้นเล็กๆนะครับแต่ถ้าจะอยากได้แบบฟอร์มใหญ่ๆไวๆเนี่ยก็ตัดนะครับตัดเป็นครึ่งเป็นเสี้ยวตาหนึ่งนะครับ ก็ลองผมทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับการผ่านะครับการผ่าติดใบแล้วก็ปลูกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้จำนวนเนาะจำนวนก็ต้องเป็นแบบนู้นเนี่ยนะครับมันก็จะได้จำนวนที่เยอะกว่านะครับก็แล้วแต่แนวทางของเพื่อนๆเลยว่าอยากได้รูปแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะไปลองทดลองทำกันได้นะครับอันนี้ก็ทดลองมาแล้วนะครับ นะครับสำเร็จนะครับไม่ตายนะครับแล้วก็ไม่เน่าด้วยนะครับไม่ได้ทาปูนแดงเลยนะครับเห็นไหมครับมันค่อยๆแตกออกมานะครับผมก็จะจบคลิปวิดีโอสำหรับการขยายพันธุ์ อี พี ที่สองนะครับสำหรับการรีวิวนะครับการผ่านะครับการผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับทำคลิปแรกไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกนะครับ follow ทุกคนเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันดีมากนะครับก็ใครมีข้อสงสัยคอมเมนต์หรือว่าจะแลกเปลี่ยนความรู้นะสามารถแชร์กันได้นะครับผมก็ไม่ได้ถึงกับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนี้มากแต่ก็เอาประสบการณ์มาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับการปลูกนะครับต้นไม้นะครับแต่ละชนิดเดี๋ยวผมจะทำหลายๆชนิดเลยนะครับก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่นิดหน่อยนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับโอเคบ๊ายบายครับ